เริ่มแรกเลยจะเป็นแชร์เหมือนเล่นทั่วไปก็คือเหมือนเก็บเงินสะสมอะค่ะ
มือเท่าไหร่
มันจะมีหลายวงนะคะ วงห้าหมื่นบ้าง
โอ้โหวงห้าหมื่นเลยเหรอ
หนึ่งแสนบ้าง ช่วงแรกๆก็เปิดมาเราก็จะได้เงินตามที่กำหนดไว้เลยพอช่วงประมาณท้ายๆก็ไม่ค่อยได้
อืม
พอมาสักต้นเดือนจะมีการเพิ่มมาละ ต่อวันเนี่ยหลายๆวง ก็มีการติดตามในวงแต่ละวงอะในแชทอะค่ะ
อืม
ว่ารับยอดยังไม่ได้เลย ก็เลยกลายเป็นที่ไปที่มาของไปแจ้งความอะค่ะ
อ่า คุณได้มีการทวงถามก่อนไหม
ทวงถามแล้วค่ะ น้องก็บอกว่าน้องถูกโกงอีกที่ไม่มีจะให้ในส่วนตรงนี้ เราเคยไกล่เกลี่ยกันมาแล้ว
ทุกวันนี้หนูก็ทำงานทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนแบบบางวันหนูไปสอนพิเศษหนูได้มาห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ให้คนพวกนี้ไปด้วยค่ะ ที่หนูขายของออนไลน์ค่ะ หนูก็ขยายตลาดเพิ่มด้วย แล้วก็รับซักรีดมาอีก เพราะหนูก็อยากหาใช้หนี้เขาให้มันหมดหมด
ครูมีเงินลงทุนแต่ทำไมไม่เอามาใช้หนี้พวกหนูอะค่ะ